เขาจะทักทายคุณแบบนี้ เป็นไงคะประทับใจ ประทับใจมาก impress อ้าว เรียกกันทุกวัน ปกติเขาใช้ช่องเสียงนี้ไหมคะ ได้เอาแป๊บนึงนะคะ ไมค์คุณอันนี้มาหรือยังเอ่ย สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะแฟนคลับไม่ได้ยินเนาะแป๊บนึงนะคะ โอเค
บ่อยไม่ค่อยได้ทำครับ
เอ๊ะอ๋อ ดูหมายถึงว่าแบบดูคลิปวิดีโอเขาทำอะไรอย่างนี้เหรออ๋อชอบดูใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ชอบดูครับชอบดู
แล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างคะได้มาแบบลองลงมือทำแล้ว
ดีครับดีก็เดี๋ยวมาดูว่าผลงานของทุกคนแล้วก็ตัวนันนี้เองจะเป็นยังไงใช่
โอเคได้ แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์มาฝากคุณนานิอีกหนึ่งอย่างด้วยวันนี้
อีกเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับ
อีกเซอร์ไพรส์หนึ่ง
ครับผม
ทำไมต้องทำหน้าตกใจด้วยแฟนคลับเราไม่น่าไว้ใจนะ
ไม่ครับเราเซอร์ไพรส์จริงๆครับเมื่อกี้ครับใช่
โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะแฟนๆ
ครับ
ด้วยความที่เราอ่ะจะมาทำfriendship bracelet กันเนาะ การที่เราจะทำสร้อยข้อมือมิตรภาพอ่ะ
ครับ
เราจะแค่แบบเลือกลูกปัดแล้วทำเลยไม่ได้ เราต้องมีการเอามาแลกกัน
อ่า ครับ
ก็คือวันนี้นะคะทั้ง 30 ท่านเนี่ยได้เตรียมลูกปัดของตัวเองไว้แล้ว คนละหนึ่งอันซึ่งเขาตั้งใจเลือกอย่างดีเลย
ว้าว
แต่ละคนจะมีแบบคอนเซ็ปต์ด้วยว่าเฮ้ยเลือกสีชมพูเพราะคุณนานีชอบเลือกแบบหัวใจเลือกดาวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตั้งใจเลือกมาอย่างดีเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาแลกกัน แต่ว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกไปบอกทุกคนไปแล้วว่าคุณนานีก็เตรียมของตัวเองมาเหมือนกัน
ครับผม
ทีมงานเดี๋ยวขอเรียนเชิญของที่คุณนานีเตรียมไว้ได้ไหมคะ ด้านหลังโอเค นี่นะคะ อันนี้เป็นจี้ที่คุณนานิเตรียมมาแลกกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะให้คุณนานิมอบให้ท่านละ1ชิ้นแลกกัน
หนึ่งชิ้นนะครับ
ใช่ ก็คือเดี๋ยวทุกท่านเนี่ยจะเอาของคุณนานิไปร้อย แล้วก็คุณนานิก็เอาของ30ท่านมาร้อยเป็นของตัวเอง เมื่อกี้แอบให้ทุกคนทายด้วยว่าคุณนานิจะเตรียมอะไรมาฝาก บอกว่าเป็นชิ้นเล็กๆพกติดตัวได้ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญ ด้านหลังบอกว่าพระเครื่อง ปกติเรา character นี้เหรอคะ ด้านหลังบอกเป็นพระเครื่อง
ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าผมเป็น character แบบนั้นครับ <laughs> โอเคครับถ้าทุกคนเชื่อแบบนั้นก็
ทุก คนเชื่อแบบนั้น
ดีนะครับผม
โอเคทางโต๊ะแรกพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
เดี๋ยวเชิญต่อแถวมาได้เลย เอามาแลกกับคุณนานี้
นี่ครับ
เดี๋ยวเอาคุณนานี้ไปตรงนั้นไหมคะตรงนี้ก็ได้
ได้ครับได้
ได้ เดี๋ยวแลกกันนะคะ
มา
เชิญได้เลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวแต่นี้โอ๊ย
ได้ไหม คุณไปช่วยถือไหม
อ๋อแต่นี้ถือก็ได้ครับไม่เป็นไร
โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวแลกกันคนละชิ้นนะคะ
ครับ อยากได้ไหมครับอันเดิมอยากแลกไหม เอาจะเอาอันเดิมแตกเหรอครับ คุณเล่น นี่ครับ อะไรเอ่ย ดอกไม้ อันนี้เป็นดอกไม้อันแรกเลยนะสีแดงนะ แต่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เราเล่นครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเชิญโต๊ะด้านซ้ายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ รูปบัตร ขอบคุณครับ นี่ อันนี้เป็นสีสัน สีสันนี่เป็นสีสัน นี่เราดอกไม้ยิ้มได้นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับ เอาลูกปัดเปลี่ยนสีได้จริงเหรอครับ
ต้องเอาไฟฉายส่องค่ะมันจะเปลี่ยนสีได้
อ๋ออ๋ออ๋อจริงด้วย ผมเอาแสบตาเลย
อีกท่านหนึ่งค่ะ
อ่า ฮะこんにちは。ありがとうございます。ね、はい。
เราก็เล่นมุกเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ๋อ
โต๊ะตรง ฝั่งนู้นได้เลยค่ะเดี๋ยวเรียงไปฝั่งนู้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรดีครับ
ตอนไหมคะ ประมาณนี้เนาะ สองนิ้วแบบข้อนิ้วเนาะ ได้ไหมคะ โอเค โต๊ะฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสามารถลองวัดรอบข้อมือของตัวเองได้นะคะแล้วก็เหลือไว้ประมาณ2ข้อนิ้วเนาะสำหรับเดี๋ยวเราจะมัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับเผื่อไว้มัดด้วย
โอเค ได้เลย ประมาณนั้นใช่ค่ะ
ใช่ครับเผื่อประมาณ2นิ้วนะครับไว้มัดนะครับประมาณ2ข้อนิ้วครับ
2ข้อนิ้ว
ไว้มัดด้วยนะครับใช่ครับประมาณนี้
โอเคได้เลยเรียบร้อย
ที่คุณนานี้ให้เอาไว้ตรงกลางบนหัวใจก็แล้วกัน
ไว้ตรงกลางเพราะว่าเป็นชิ้นที่สำคัญเนาะแล้วก็เดี๋ยวสามารถนำชิ้นอื่นๆค่ะของตัวเองเนี่ย ร้อยเข้าไปได้เลยนะคะ มีโต๊ะไหนที่ร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วไหมคะ สามารถได้ข้างล่างบ้างก็ได้ค่ะ
ข้างล่างป่ะ
โอ้ทุกคนแบบเขียนกันมายาวมาก ตั้งใจเขียนมาก
นี่คืออะไรดูยาวจัง
ลองอ่านดูลองอ่านดูค่ะ อันนี้ว่ายังไงบ้าง
อันนี้นะครับก็ดีใจที่ได้รู้จักนานี้นะครับเพิ่งได้มา support นะครับแค่6 เดือนแต่เป็น6 เดือนที่สนุกมากเลยจะอยู่ support นานี้เป็นนานๆ Happy birthday ล่วงหน้านะคะ nice ครับครับก็ ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่มา support นานี้นะครับไม่ว่าจะมาจากต่างแดนต่างโลกแบบว่า
ต่างโลกต่างโลกเลยเหรอคะ
หมายถึงว่า ดูการ์ตูนเยอะไปครับ คือหมายถึงว่ามาจากที่ไกลหรือว่า
มาอาจจะต่างประเทศเนาะ
ใช่มาจากต่างประเทศหรือคือบางคนแบบมาไกลมากอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจออันนี้แค่แบบเสี้ยววิอะเรารู้สึกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
มันไม่ค่อยคุ้มสำหรับเขาแล้วกัน
คุ้มสิ
เราอยาก
คุ้มไหมทุกคน
เราก็อยากจะแบบให้เขาได้เจอเราตัวเป็นๆให้ได้มากที่สุดนะครับถึงคนที่ไม่ได้มีโอกาสด้วยแล้วกันที่แบบต้องทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดหรือว่าที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
หวังว่าถ้าในอนาคตนี้ได้มีโอกาสไปหาทุกคนถึงที่หรือว่าทุกคนได้มีโอกาสมาหานานี้ก็พร้อมยินดีจะเจอทุกคนนะครับก็พร้อมจะยินดีจะเจอทุกคนถ้านานี้สามารถเป็นความสุขให้ทุกคนได้ก็พร้อมจะเป็นเจ้า
ค่ะ
happy ของทุกคนแล้วกันใช่ใช่ ขอบคุณนะผมก็ขอบคุณที่ support 6 เดือนนี้ก็ขอให้ มาเขียนรอบหน้าเป็น12 เดือนหรือว่าเราตลอดไปนะครับ
ก็อยู่ support กันไปนานๆเนอะแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมีอีกหลายๆอีเวนต์แน่นอน
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มาเจอก็ไม่เป็นไรงานหน้าๆหรือว่าแบบ
ครับ ไม่เป็นไร ใครที่ไม่ลงทะเบียนหรือทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ทันไม่เป็นไรจริงๆครับเพราะว่าเดี๋ยว อีกปีต่อๆไปอย่างนี้ก็เกิดเหมือนกันแบบ คือมันแบบว่ามีโอกาสได้ลงทะเบียนเสมอนะครับหรือว่า
ก็ยังได้เจอทุกปี
งาน ใช่งานอนาคตอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้ทำอีกก็ต้องมีสักหนึ่งครั้งแหละใช่ใช่ใช่
ที่ได้เจอกัน หรือว่าถ้ายังไม่ได้เจอกันเร็วๆนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ยังมีโอกาสแบบว่าในนี้ก็ยังมาแบบพูดคุยกับแฟนๆเนอะในโซเชียลมีเดียหรือว่าผลงานต่างๆก็รอติดตามกันได้ใช
ใช่ครับ ใช่ไม่หายไปไหนนะไม่หายไปไหนครั่บผมยังอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
รอแบบ support กันได้อ่ะอีกสักสองคำถามก็ได้ค่ะนานี้
สักสองคำถามสองคำถาม
อันไหนดี
อันนี้ดูยาวเหมือนกัน
เราชอบอ่านอันยาวๆใช่ไหม
ดู
อันไหนดีคะได้ค่ะเดี๋ยวช่วยถือไว้ให้
เอ้ามัน ติดมาเลยอ่ะเราเอาสองเลยก็ได้นะครับนั่นเหมือนเขามาด้วยกัน
ได้ค่ะสองอันนี้ได้เลย เขาว่ายังไงบ้างคะอันนี้
อันนี้ครับขอให้นันนี้แบดแบดแบบนี้ตลอดไปนะอ๋อเป็นคำอวยพรขอบคุณครับ ต้องอวยพรกลับสินะครับก็ขอให้แบดแบดเหมือนกันนะครับ
แบดแบดไปด้วยกันนะคะ
ครับ
อีกแผ่นหนึ่งว่ายังไงเอ่ย
เป็น Happy Birthday เหมือนกันครับHappy Birthday นะครับขอให้นานี้มีความสุขในทุกๆวัน ได้พบเจอแต่คนดีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องที่ทำได้ทำทุกอย่างที่ต้องการหรือก็ เอ้ยอะไรครับ
สาธุเนาะอ่ะ
อ๋อ <laughs>
ยังไงอีกคะมีอีกไหมยาวเหมือนกันนะแผ่น
ก็เขียนเป็นปลาหมอท่านหนึ่ง นะ แปลกดีครับว่า อยากเป็นอะไรกันเห็นไหม ครับก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่ support นะนี้ทุกๆวันนี้นะครับดีใจมากแล้วก็
ค่ะ
เออ จริงๆถ้าแบบเรา ในนี้คอยบอกตัวเองตลอด
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความลับแล้วกันหรือว่าเก็บไปพูดพรุ่งนี้ดีนะ
อ่าอยากรู้เลยไหม มีสักหนึ่งความลับวันนี้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งไหนๆวันนี้แฟนๆอุตส่าห์มาเจอกันแล้ว
ไม่ก็มันไม่เป็นความลับเรามันเพิ่งนึกได้
พูดได้
จริงๆก็แค่คือคนเราอะไรรู้สึกว่าแค่ถ้าขอได้เราไม่อยากขอให้คนเขาเกลียดเรา
อืม
ใช่แต่ว่า มันเป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้นะครับก็ ขอนี่แหละมันคือจะสิ่งมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขก็อยาก สิ่งสุดท้ายก็คือขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็
ค่ะ
เราก็จะมีความสุขใช่ใช่
ใช่เราเป็นความสุขซึ่งกันและกันคือแบบเหมือนที่นานีบอกเนาะเราเลือกให้คนไม่เกลียดเราแบบไม่ได้แต่ว่าเชื่อว่าวันนี้คนรักนานีเยอะแยะแล้วแบบความรักมันมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน
เออ ใช่ครับขอบคุณมาก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับตอนนี้จะบอกว่าช่วงนี้อันนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ทุกคนเพราะว่า ถ้าอันนี้อาจจะค้ำๆดำๆหน่อย ช่วงนี้อันนี้ต้องไป เตรียมโปรเจกต์เกี่ยวกับซีรีส์แล้วกันอูเดอะซีรีส์พูดเลยเพราะว่ามันค่อนข้างเครียด
อืม ค่ะ
คือบทมันค่อนข้างที่จะไกลตัวมากๆและยากมากๆอันนี้ก็เลยไปทำการเวิร์กช็อปกับตัวเองค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าทั้งตัวอันนี้แล้วก็สกายเลยนะครับเพราะว่าพวกเราต่างต้องทำการบ้านที่ค่อนข้างหนัก แต่ว่าพวกเราติดต่อเสมอนะครับ เมื่อวานก็เจอกันคุยกันตลอดนะครับต้องห่วงยังแบบทักหากันแบบอะไรกันต่างๆ แค่เราไม่ได้มีโอกาสแบบได้มาเจอแบบนี้กับทุกคนพร้อมกันใช่ไหม ก็ อยากจะบอกว่านานี้กับสกายไม่ได้หายไปไหนเลยนานี้กับสกายแค่ตั้งใจทำการบ้าน ตั้งใจ
ค่ะ
เวิร์กช็อปผลงานอูเพื่อสิ่งที่ทุกคนรอคอยอยากให้ออกมาแบบที่ควรจะเป็นแล้วกัน